สวัสดีนะครับ ขอต้อนรับเข้าสู่ part สิบของเกมนี้นะครับ โปเกมอน เอมอรอน มาครับ สู้กันแบบ battle กันตัวต่อตัวครับ ไลจูครับ โหสวิตครับ แล้วก็ส่งอะไรติดมาครับ เรียบเรียบร้อยครับ เฮ้มีคนเข้ามาครับ นี่ครับสู้คนนี้ครับ ชื่อหลงเฉียงครับ จำชื่อไม่ได้ต้องใช้ชื่อนี้ครับ <laughs> จำชื่อไม่ได้ต้องใช้ชื่อนี้ เอ่อส่งไอลาลิติสมาครับสสวิตเป็นลาลิติสชนะครับ ชนะแบบเหมือนว่าลาลิติสเหมือนไม่ได้สู้แม่ง <laughs> ว่าป่ะครับ เปลี่ยนเป็นลาลิติสครับ ก็จะได้ความแข็งแกร่งที่เพิ่มขึ้น อะไรกังๆครับ ก็ไม่รู้ครับ โวสวิตครับ ต้องเปลี่ยนเอาลาลิติสออกครับ แพ้ครับ เละคาตาครับ เรียบร้อยครับ บอกเลยครับ เละแน่นอนครับ คาตา ไปนี่ก่อนนะครับ เราไปที่ถนนหมายเลขหนึ่งสองศูนย์อ้าว หวัดดีเดวันอ้าวไม่ใช่เจ้าหน้าที่เดวันครับ <laughs> ไม่ใช่เจ้าหน้าที่เดวัน ต้องไปที่ถนนหนึ่งสองศูนย์ก่อนครับ เดี๋ยว save ก่อนแป๊บนึงนะครับ เฮ้ เฮ้อะไรครับ ไอ้นี่อีกแล้วครับโวนสวิตครับ not very effect ครับไลติดมาครับ นี่ครับ โปรเทคครับโปรเทคครับ โปรเทคยังนึกว่าคิงชิวเว้ย เลเวลสี่สิบห้าครับ เรียบร้อยครับ คาซาลีต้องมาครับ มี item ซ่อนอยู่ตรงนี้ครับ และ candy ครับ
ช่วงสุดท้ายของเรื่องนี้ต้องขยายยังมีประเด็นในกระแสขยายให้คุณผู้ชมติดตามกันอยู่รวมถึงใครที่ชมอยู่สามารถที่จะแชทมาพูดคุยผ่านทางไลน์ได้ว่าสุดสัปดาห์จะพาครอบครัวไปเที่ยวที่ไหน
item ซ่อนอยู่ในพุ่มไม้อะไรสักอย่างอ่ะ ยู ยานาโปครับ เอาเลยครับยานาโปครับ
มีคุณผู้ชมท่านหนึ่งบอกว่าชมอยู่ที่ลำลูกกาจริงๆลำลูกกาปทุมธานีที่เที่ยวก็เยอะที่เก่งที่สุด
เอาเลยครับ จับได้แล้วครับยานาโปครับตัวนี้ครับ
ใช่ค่ะ แล้วก็อยู่ใกล้ๆกรุงเทพด้วย
ยานาโป ยานาโปครับตัวนี้เออชื่อว่าอะไรดี
ถึงลำลูกกาแถวแถวปทุมธานีมาดูที่นี่กันหน่อยแล้วกันนะคะที่คลองสามมีเรื่องมีราวเกิดขึ้น
ไม่รู้ว่าจับหรือยังนะครับตอนตอนที่ว่า ตอนแรกเราได้จับหรือยังไม่รู้ แต่ รู้ว่า เราจับบาออปปูไปหรือยังก็ไม่รู้เหมือนกันนะครับ
ปกติต้องไม่เขาไม่กล้านะหน้าสดเนี่ยเออธรรมชาติเนี่ย
เราจะตั้งชื่อว่า
บอกว่าเมื่อก่อนหนูก็ไม่กล้าหรอกแบบเนี้ย
เออ
แต่ทุกครั้งที่เอาตัวเองมากล้า
แต่เดี๋ยวนี้มั่นใจ
แต่บุ๋มเนี่ยไปกับเปิ้ลที่อินเดียนะ
Leaf
ฮะ
ไปแสวงบุญกันนะ เปิ้ลก็หน้าสดดิฉันก็หน้าสดแต่
Leaf
เออ
ทำไมแบบตายตายทำไมเปิ้ลหน้าสดแล้วรอดเนี่ย
เออ
Leaf
ไม่ได้เลยคุณใช่ไหมคะนี่
F อยู่ไหนวะเนี่ย
อ่าเครื่อง
แล้วก็อ่า
ให้ดูนะคะ
ใกล้ขนาดนี้
รบกวนกล้องนะคะให้ซูมมา
ตัว S นะครับ
ซูมไปเลย
ใกล้ นี่ผิวจริง
ลีฟ
ผิวหน้าของเปิ้ลนะคะ
เลยนะเนี่ย
ไม่ว่าจะเป็นริ้วรอยต่างๆ สีผิว
ทีโอ เอ็นนะครับ
รูขุมขนหรือความยืดหยุ่นของผิวต่างๆ
ที
เห็นไหมคะเนี่ย
รูขุมขนละเอียดมาก
โอ เอ็นอี
ดูเลยค่ะอย่างเงี้ยค่ะ
นะครับ
เรียกว่าผิวที่ดีไหมคะคุณผู้ชมค่ะ
นี่ครับ
คุณมองขนาดนี้คุณตัดสินด้วยตาของคุณเองเลยถ้าแบบนี้นะคะ
อ้าวทำไมไม่ไปวะ
คุณเรียกว่าผิวที่ดี ผิวแบบนี้คุณเองก็สามารถมีได้เช่นเดียวกันนะคะหยิบโทรศัพท์ขึ้นมาได้เลยค่ะ
ลีฟสโตนครับ ชื่อแบบโอ้โหแม่งลีฟสโตนเลยแม่ง
เพราะว่าสิทธิพิเศษวันนี้นะคะเปิ้ลมีให้
เธอต่อครับ ตายครับ
ห้าสิบ สายนะคะ แบบนี้ค่ะ เซรั่มไตรจีน่าหนึ่งกระปุกใหญ่
ไอติดครับ
แถมฟรีอีกหนึ่งกระปุกใหญ่นะคะยังไม่พอค่ะ
เรียบร้อยครับ แพ้ครับ
แถมนี่นะคะขนาดพกพาไปอีกสองกระปุกยังไม่พอค่ะหน้ากากผ้าไปอีกหนึ่งชิ้น
จะเจอกับเอ่อแชมเปี้ยนครับ เจ้าหน้าที่ไดโกะ นี่ครับ
ยังไม่พอค่ะ
ตัวนี้ครับ
นี่สเปรย์แอลกอฮอล์นะคะ
ตายครับ ส่งอาลาลิติสมาครับ
อีกหนึ่งขวดจะบอกว่าโปรโมชั่นวันนี้เป็นโปรโมชั่นของที่เยอะที่สุดที่เปิ้ลเคยขายมาแล้ว
เรียบร้อยครับ เราไปสู้ยิมที่หกกันดีกว่านะครับ
ถึง หก ชิ้น จะบอกว่าคุ้มมากๆนะคะหมด
โอ้ตัวนี้
หกชิ้นนี้มูลค่าเจ็ดพันแปดร้อย
น่าจับครับตัวนี้ครับ
บาท แต่คุณจ่ายเพียงแค่สองพันเก้าร้อยบาทเท่านั้น
ทางที่ดีกว่าก็จะเป็นอ่าอุลตร้าบอลนะ
รีบโทรมาเลยนะคะ
ก็
ที่เบอร์หนึ่งห้าเจ็ดเจ็ด
ปล่อยผ่านได้เหอะไม่จับดีกว่า
นะคะ หรือว่าที่ ไลน์ แอดก็ได้นะคะ แอดไทรจีน่า
ตอนแรกคิดว่าจะจับไอ้ตัวนี้นะแต่พอไปไปมามา
โทรมาเลยตอนนี้นะคะหนึ่งห้าเจ็ดเจ็ด โทรมาจองสิทธิ์ของคุณไว้ก่อนอย่าเสียสิทธิ์นี้ให้ใครนะคะเพราะว่าเราจัดส่งฟรีทั่วประเทศด้วย
ดูว่าแม่งไม่มีการพัฒนาร่างเลยอ่ะ แม่งกากอ่ะว่างั้น ก็ก็เลยไม่จับ
รูดบัตรเครดิตได้ของถึงมือก่อนนะคะ
นะครับ
ตอนไหนพร้อมตอนไหนค่อยจ่ายก็ได้นะคะ
เฮ้ยเข้าผิดบ้านนี่เหี้ยโอ้โห
ไม่เป็นไรแต่โทรมาจองสิทธิ์ของคุณไว้ก่อนนะคะ
เฮ้ย เดี๋ยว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 
อย่าเสียสิทธิ์นี้ให้ใคร เพราะว่าหกชิ้นนี้คือคุ้มมากๆหารมาให้แล้วเนี่ยตกต่อวันไม่ถึง
มองอะไร มองควายอะไรเอเลสเฮ้ย
สามสิบห้า บาทเลยนะคะ
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
แบบนี้นะคะ หนึ่งแถมหนึ่งนะคะขนาดใหญ่แล้วก็แถมพกพาอีกสอง
มองอะไรวะเอเลส
แถมหน้ากากผ้าอีกหนึ่ง
มึงมองอะไร
แถมอันนี้นะคะแอลกอฮอล์ที่ไว้ฉีดนะคะระหว่างวันอีกหนึ่ง
โอ้โหมึงภาษาเหี้ยอะไรวะเนี่ยโอ้โห
หกชิ้นนี้นะคะ คุณจ่ายเพียงแค่
เย็ดโด
สองพันเก้าร้อยเก้าสิบบาทเท่านั้น
เอา
และไม่ใช่แค่เปิ้ลนะคะ พี่ปุ๋ยที่ใช้ไตรจีน่าแล้วเห็นผลจริงๆ ยังมีดารานะคะที่ใช้นะคะจริงๆ
ไม่เอาดีกว่า
เห็นผลจริงๆ และผิวหน้าของเขาดีขึ้นจริงๆด้วย
ที่ที่เราไม่สามารถเดินไปได้แต่ว่า
ไม่ว่าจะเป็นอาหมูนะคะหกสิบห้า แล้ว นี่แม่หมูปนัดดาของเรานะคะ
เราได้อ่ะไอ้สกายดรอปมาครับแล้วก็เราก็เซฟครับ
พี่ตาลธนาครนะคะ พี่นีโน่ พี่ปุ้ยพี่มนต์วันและล่าสุดของเรานะคะ
ใช้อันนี้แหละครับ สู้กับนากิครับ
เจ๊คิมนั่นเองนะคะซึ่งใช้เองนะคะแล้วก็ตอนนี้ได้เป็นพรีเซนเตอร์แล้ว
ซึ่งเป็นหัวหน้ายิม โยโนสุกุครับ
ใช่ซึ่งจะบอกคุณผู้ชมว่าจริงๆแล้วเนี่ยนะคะคุณผู้ชมขา
เรียบร้อยครับ มาเปลี่ยนออกเป็นลาลิติสครับ
สำหรับไตรลาจีน่าคุณอาจจะเห็นช่องทางทางทีวีอุ้ยตายทำไมเดี๋ยวออกบ่อยเดี๋ยวออก
เรียบร้อยเลเวลสี่สิบเอ็ดครับ เพลิปเปอร์ครับ
เพราะนี่คือช่องทางเดียวที่เขาจะจำหน่ายนั่นเองนะคะ
โวสวิตลูกเดียวครับนี่ครับจบจบเลยครับโวสวิตลูกเดียว โทเพียสครับต้องใช้นี่ครับจันพันดาวครับ
ไปแล้วค่ะ
ตายครับเรียบร้อยครับ
ค่ะงั้นเอาอย่างนี้แล้วกันนะคะขอเพิ่มให้อีก
เดี๋ยวก่อนนะแป๊บนึง
สายแล้วกันค่ะ
โอ้โหลิซาดอนครับไม่ไหวครับ
เพราะว่าอะไรเพราะว่าสินค้าของเขาเนี่ย
ไม่ไหวครับต้องมาเอานี้โอ้โห
ขายดีจริงเขาไม่อยู่มา
ตายครับ
ปีปีที่สิบสองแล้ว
แพ้ครับ
ก็ไม่มีการสั่งซื้อซ้ำที่เยอะขนาดนี้โทรมาเลยนะคะ
เรียบร้อยครับ น็อกเลยครับ
ที่เบอร์ หนึ่ ห้าเจ็ดเจ็ด หนึ่งแถมหนึ่งขนาดใหญ่
สู้เป็นคู่ละสิ
อีกสองแถมหน้ากากผ้าอีกหนึ่งและแถมสเปรย์แอลกอฮอล์นะคะอีกหนึ่งหกชิ้นนี้นะ
ผมว่า ต้องสู้กับคนนี้ก่อนครับเที่ยวต่อครับ
จ่ายเพียงแค่
ถ้าแมลงไปกินครับเรียบร้อยครับ
เท่านั้นรีบโทรมาเลย
ดวงกระสือครับหัวสวิตครับตายครับ
ที่เบอร์ แห่งเดียวเสียสิ่งแห่งเดียว
แล้วก็ เย่เลเวลสี่สิบหกแล้วครับ อะไรอะ Sucker Punch ไม่เอาครับ โอนิดิวครับ โหสวิตครับ ตายครับ เปลี่ยนเป็นลาลิติสครับ ลาลิติสก็จะขึ้นเลเวลสี่สิบสองแล้ว
ปีนี้ปีที่เจ็ดวันนี้
พีจ๊อตครับ
เน้นๆนะจะบอกให้มีเซ
ใช่
บอกเลยว่ากากครับตัวนี้
รั่มเนี่ยสี่ นะคุณผู้ชม
โปเกมอนของซาโตชิ
เซรั่มอย่างเดียวคิดว่าสี่กระปุกเนี่ย
อืม
เมทัลซอครับไม่เอาครับ
จำเป็นนะคุณผู้ชม
ใช่ค่ะค่ะคือจะบอกว่าวันนี้คือเยอะมากๆแล้วคือมันคุ้มไม่รู้จะคุ้มยังไงแล้วใช้ได้
โอซึบาเมะครับ โวสวิตครับตายครับเรียบร้อยครับ
อืมใช้ได้ทุกส่วนของใบหน้าลำคงลำ
เอาเป็นนี้ครับ
ไม่ถึง
ไฟโลครับใบตองมาครับ เรียบร้อยครับเละครับ บอกไว้ครับนกไฟกาก
โทรไปได้ต่อเนื่องที่เบอร์
<laughs>
สวัสดีจ้า
จำเป็นครับต้อง double battle ครับ โหงานเข้าแล้วครับตอนนี้ นี่ครับตายครับ นี่ครับวัวสวิตครับ นี่ครับ งานเข้าแล้วครับตอนนี้ นี่ครับไอโคบิโอ้โห วัวสวิตใส่มันครับแล้วก็เออโอ้โหแม่งเลย เห็นไหมลาลิติสครับเดี๋ยวว่าสี่สิบสามครับลาลิติสครับไวมากครับ เอาเป็นไอ้นี่ครับ Flame Charge ใส่ไอ้นี่ครับ ไม่ตายด้วยครับ นี่ครับ Flame Charge ครับ ตายครับเรียบร้อยครับเนทิโอตายด้วยครับ เลเวลสี่สิบแปดครับ Steel Wing แล้วก็ Flame Charge Flame Charge ก่อนเรียบร้อยครับ เลเวลห้าสิบเอ็ดครับ ชนะครับชนะไปแบบเท่ๆเลยครับ ไม่เปลี่ยนใจเอาไอ้นี่โอ้โห งานโอ้โหงานเข้าแล้วครับตอนนี้ ออนเว่นครับแม่งเลย ไม่อยู่
สู่เรื่องหัวค่ำนะครับวันนี้เย็นวันศุกร์สิบเก้ากุมภาพันธ์นะฮะสองพันห้าร้อยหกสิบสี่วันนี้อยู่กับเราสองคนนะครับ
ซอน่าครับ ตายครับ
จิตรภาพผมภัทรดนัยเทพสุวรรณนะครับสวัสดีพี่โกศลด้วยนะครับ
เลเวลสี่สิบสี่ครับ
สวัสดีครับ
พาเทล่าครับ
ครอบครัวนะครับพอดีว่าผมเห็น
แม่งเลยพาเทล่า
ข่าวเมื่อวาน
ยิ่งไม่มีธาตุมังกรเนี่ย
โอ้
น้ำแข็งก็ไม่มี
ผมตีผมนึกถึงคุณเลย เพราะเรื่องแบบนี้จะไม่เกิด
เลเวลสี่สิบเก้าครับเรียบร้อยครับ
คนรักครอบครัว
แพ้ครับ
เออเดี๋ยวผมเลย
แพ้น็อกครับ
ถึงนึกเห็น
แพ้น็อกถือศอกซับรับกลางอากาศ มาแล้วครับนากิครับ นากินะครับไม่ใช่นาคีนะครับอย่าเข้าใจผิดนะ นากินะครับเป็นผู้นำยิมธาตุบินนะครับเดี๋ยวก่อนนะแป๊บนึง โอ้เรามี Hyper Potion ครับ ไม่ต้องเป็นห่วงครับ Hyper Potion ได้อยู่แล้วครับ มาครับ แอมูโดครับ โอ้เลเวลหกสิบด้วยครับ ไม่น่าไหวครับตัวนี้ ทิวทาริสครับ งานเข้าแล้วครับ ไม่ตายดีครับเรียบร้อยครับ โทเกคิดครับ เอาไปนี่นี่ครับ เอ็น บี เอ มาแล้วครับ ถ้าพลังจิตเหรอไอ้แสดเรียบร้อยครับ
ไม่ลืมนะครับไม่รู้
เซอร์เซอร์ครับเรียบร้อยครับเลเวลสี่สิบห้าครับ โอ้ Air Slash ครับแทนนี่นะครับ Air Slash ครับ เดี๋ยวดูนะโอ้โห ไม่ไหวครับตัวนี้ เอ บี เอ ไม่ไหวต้องใช้ใบตองแล้วละครับตอนนี้ ฟิงตายครับเรียบร้อยครับ เลเวลห้าสิบห้าครับ
ส่วนเรื่องงานแต่งเนี่ยนะฮะ
Hydro Pump แทน Bubble Beam ครับ
ความคืบหน้า
ไฟโลครับ
ฝ่ายพระนะที่อยู่ในงานสวด
เซิร์ฟครับตายโอ้โหไม่ตายด้วย เซิร์ฟครับ
ให้หมดคุณผู้ชมในเรื่องของความ
โอ้โห ไม่ไหวครับแม่ง ต้องใช้ไอ้นี้แล้วล่ะสปาร์เกิลครับ
เล่าเรื่อง ก่อน เรื่องนี้มันมันเป็นยังไงมันเสียวไหมคือพ่อค้าแม่ค้าเนี่ยนะ
ต้องใช้ไอ้นี้แหละครับ
ต้องมีความอดทน ต้องมีความอดทน
โบสวิตครับตายครับเรียบร้อยครับ
ผมไปผมไปยืนซื้อ
แล้วก็เป็นเป็นใบตองแล้วกัน เดี๋ยวห้าสิบครับ โอ้โห พิษจอตครับ
เนี่ยเป็นยังไงครับ
กันไป
ผมไปยืนซื้อเป็ดเป็ดพะโล้
อืม
เนี่ยนะฮะ
ไม่น่ารอดครับต้องเอานี่มาครับใบตองครับ
ก็มี
เอาผู้ชมครับ
มีคนซื้ออีกคนนึงเดินเข้ามา
โห ตายด้วยครับโอ้โหฝีมือใบตอง <laughs> ชนะครับ
เขาถามเลยนะพ่อค้า มีกลุ่ม
ต่อไปนี้จะไม่แพ้ใครแล้วครับก็เจอกันใหม่นะครับใน part หน้า